สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ เป็นคลิปนะครับมาตอบคำถามนะครับ พร้อมกับ อัปเดตนะครับ เว็บไซต์ตัวใหม่นะครับ พูดถึงเว็บไซต์ตัวเก่ากันก่อนนะครับ ล่าสุดที่ผมได้ทำคลิปลงไปนะครับ ชื่อเว็บMinerBit นะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งเมื่อคืนนะครับ เขาได้ทำการประกาศนะครับ ปิดตัวเว็บไซต์ลงนะครับ โดยเปิดมาได้ระยะเวลา 4 วันนะครับ 4 วันกว่านะครับ ก็ได้ทำการประกาศปิดตัวเว็บไซต์ลงนะครับ เนื่องจากนะครับ การเงินของเขานะครับ ขาดสภาพคล่องนะครับ การเงินขาดสภาพคล่องไม่มีเงินจ่ายสมาชิกนะครับ จึงได้ทำการประกาศปิดตัวลงนะครับ เพื่อไม่ให้สมาชิกคนใหม่นะครับ ลงทุนเข้าไปนะครับ ทางเว็บไซต์ก็เลยตัดสินใจปิดตัวลงนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหาย เพิ่มเติมนะครับ ต่อสมาชิกท่านใหม่นะครับ ที่จะทำการฝากเงินเข้าไปนะครับ เนื่องจากนะครับเขา บอกว่าเขาแจ้งว่านะครับ ที่เขาแจ้งเมื่อคืนนะครับเขาบอกว่ามีสายฟรีนะครับจำนวนมากนะครับ ที่ไม่ได้ทำการลงทุนนะครับ เอาลิงก์นะครับ เอาลิงก์ ไปแชร์นะครับ เพื่อรับค่าแนะนำนะครับ ค่าคอมมิชชั่นนะครับ ซึ่งทางเว็บเขาเป็นระบบ การจ่ายเงินแบบ auto นะครับ อัตโนมัตินะครับ คือถอนปุ๊บก็จ่ายปั๊บนะครับ ซึ่งไม่ผ่านตัวกลางนะครับ ไม่ผ่านแอดมินนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาสายฟรีนะครับ ถอนค่าคอมมิชชั่นก็จะจ่ายอัตโนมัตินะครับ จ่ายอัตโนมัติทันทีนะครับ จึงทำให้การเงินของเขานะครับ ขาดสภาพคล่องนะครับ ไม่มีเงินจ่ายนะครับ เงินหมุนเวียนไม่พอในระบบนะครับ จึงทำการตัดสินใจนะครับ ปิดตัวลงนะครับ ก่อนอื่นก็ต้อง ขอโทษสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ที่ลงทุนตามผมมานะครับ ก็เกิดความเสียหายนะครับ เกิดการขาดทุนนะครับ ซึ่งผมเองก็ได้ทำการเอามาลงทำคลิปลงนะครับ ช้าเกินไปนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ผมก็ประมาณว่าจะทดสอบนะครับ ว่าให้มันมั่นใจก่อนนะครับ ว่าจะถอนได้จริงหรือเปล่านะครับ ถอนได้กี่ครั้งนะครับ เลยถอนมาเป็นเวลา 3 วันนะครับ ก็เลยมาทำคลิปนะครับ ก็ทำคลิปลงไป 1 วันก็อีกวันหนึ่งก็ปิดเลยนะครับ ก่อนอื่นต้องขอโทษสมาชิกด้วยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ถ้าสมาชิกนะครับ คิดจะลงทุนนะครับ ต้องยอมรับความเสี่ยงนะครับ ลงทุนเฉพาะที่เรารับความเสี่ยงได้นะครับ อย่าเอาเงินทั้งหมดนะครับ ของเรามาลงทุนนะครับผม โอเคครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็มีสมาชิกหลายท่านนะครับ สอบถามเข้ามานะครับ ว่าเว็บเขาเป็นอะไรนะครับ ปิดไปหรือว่า มีปัญหาอะไรนะครับ ผมก็อธิบายประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูเว็บไซต์ตัวใหม่กันนะครับ เป็นการขุดเหรียญด็อกคอยนะครับ นะครับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ เพิ่งเปิดตัวมาใหม่นะครับ เมื่อคืนนะครับ ซึ่งอยู่ในอันดับ top นะครับของเว็บไซต์ชั้นนำนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู เว็บไซต์ที่จัดอันดับ top นะครับของเว็บขุดนะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ นี่จะเป็น dashboard นะครับ โฆษณานะครับ ซึ่งนี่ครับเว็บไซต์ที่ผมจะแนะนำนะครับ อยู่ในอันดับ top นะครับอันดับ top นะครับ คือเว็บไซต์พวกนี้นะครับ ที่อยู่ในกระดาน dashboard ตัวนี้ตรงนี้นะครับ จะเป็นเว็บไซต์ชั้นนำนะครับ ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะครับ คือพูดถึงง่ายๆ ก็คือพวกเว็บไซต์ระดับ top top ต้นๆนะครับ ที่เปิดมาใหม่นะครับ เว็บไซต์มาแรงต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ในกระดาน dashboard ตรงนี้นะครับ เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ อันนี้คือเว็บไซต์ที่ผมเอามาแนะนำวันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคครับ เรากลับไปดูที่เว็บไซต์กันต่อครับ ตัวนี้นะครับเป็นเว็บไซต์ขุดด็อกคอยนะครับ เมื่อเพื่อนๆคลิกลิงก์ที่ผมวางไว้ใต้คลิปนะครับ ผมจะวางลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนะครับ เมื่อเพื่อนๆคลิกลิงก์เข้ามานะครับเขาจะให้เรากรอกนะครับ เป็นที่อยู่นะครับ ที่อยู่ด็อกคอยนะครับ ใช้จากกระเป๋าไหนก็ได้นะครับ ไม่จำกัดนะครับ เพื่อนๆมีกระเป๋าไหนก็สามารถใช้ได้หมดนะครับ ขอให้เป็นที่อยู่ด็อกคอยนะครับ เอามากรอกนะครับ แล้วก็ตั้งรหัสผ่านนะครับ โอเคครับ เมื่อตั้งรหัสผ่านนะครับกดเข้าสู่ระบบนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้เลยนะครับ มาเจอหน้าแบบนี้เลยนะครับ โดยจะมีกำลังขุดตรงนี้ให้ฟรีนะครับ 500 GH/S นะครับ เป็นกำลังขุดให้ฟรีสำหรับสมาชิกใหม่เริ่มต้นนะครับ ทุกท่านนะครับ จะได้รับกำลังขุดฟรีนะครับ ซึ่งเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถขุดฟรีได้นะครับ ไม่ต้องลงทุนก็ได้นะครับสำหรับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ หรือใครอยากจะลงทุนนะครับ ก็สามารถ กดที่เงินฝากนะครับ กดเงินฝากข้อนี้นะครับ กดเงินฝากนะครับ เขาก็จะมีการลงทุนหลายเหรียญนะครับ จะลงทุนด้วย Litecoin นะครับ LTC หรือจะเป็น Dogecoin นะครับ เงินสด Bitcoin หรือว่า BCH นะครับ เป็นเหรียญละลอกนะครับ เหรียญตรอนนะครับ หรือว่าจะเป็น USDT นะครับ ซึ่งการลงทุนขั้นต่ำเริ่มต้นนะครับ แค่นะครับ 1 TRX นะครับ จะฝากด้วย TRX ก็ได้แหละครับ ฝาก 1 TRX นะครับ หรือจะฝากด้วย Dogecoin นะครับ ก็เริ่มต้นที่ 1 Dogecoin นะครับ โอนเหรียญมาตามที่อยู่นี่ครับ ตามที่อยู่ที่เขาให้มานะครับ ที่ขึ้นมากดค้างนะครับ แล้วกด คัดลอกนะครับ เพื่อไปโอนเหรียญมานะครับ ส่วนตัวนะครับ ผมได้ทำการลงทุนมานะครับ 140 TRX นะครับ หรือประมาณเทียบเท่าประมาณ100 Dogecoin นะครับ สำหรับ 140 TRX นะครับ เพราะเหรียญ TRX จะถูกกว่าเหรียญ Dogecoin นะครับ ก็เลยมีส่วนต่างนิดหน่อยครับผม โอเคครับ การลงทุนขั้นต่ำมาเริ่มที่ 1 Doge นะครับ หรือว่า 1 TRX นะครับ ก็ไม่เยอะนะครับ ลงทุนน้อยความเสี่ยงน้อยครับ การลงทุนเยอะความเสี่ยงก็เยอะเหมือนกันนะครับผม การปันผลนะครับสำหรับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ จ่ายวันละ 10% นะครับของยอดฝากนะครับ อย่างเราฝากมา10 Doge นะครับ สมมติว่าฝาก 10 Doge ก็ได้รับวันละ 1 Doge นะครับได้รับวันละ 1 Doge นะครับ ฝากมา 100 Dogecoin นะครับ ก็จะได้รับวันละ 10 Dogecoin นะครับ โอเคครับเอาพาไปดูการถอนนะครับ การถอนนะครับ ก็เริ่มต้นที่ 10 Dogecoin นะครับ ถ้าอยากจะถอนทุกวันนะครับ เราก็ต้องลงทุนขั้นต่ำนะครับ 100 Dogecoin นะครับ ประมาณ 100 Dogecoin ก็จะถอนได้ทุกๆวันนะครับ วันละ 10 Doge นะครับ ซึ่งนะครับเว็บไซต์ตัวนี้ผมขอเรียนสมาชิกทุกท่านก่อนนะครับ ว่าผมยังไม่ได้ถอนนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งลงทุนไปเมื่อคืนนะครับ ตอนนี้ผมก็ ขุดยังไม่ได้เยอะนะครับ ต้องขุดให้ครบ 10 Doge ก่อนนะครับ ถึงจะได้ถอนนะครับ โอเคนะครับ ถ้าผมถอนแล้วผมจะทำคลิปแยกให้อีกคลิปหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นคลิปอัปเดตการถอนนะครับ ว่าจ่ายหรือเปล่า จ่ายนานไหม ใช้เวลาเท่าไหร่ก็จะเข้ากระเป๋านะครับ หรือว่าการจ่ายของเขาโดนหักค่าธรรมเนียมหรือเปล่านะครับ ผมก็จะทำคลิปแยกให้อีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็มาฝากสมาชิกก่อนนะครับ เพื่อสมัครแล้วก็กดฟรีไปก่อนนะครับ โดยที่ยังไม่ต้องลงทุนนะครับ หรือว่าใครจะลงทุนเลยก็ได้ครับ การลงทุนก็มีความเสี่ยงนะครับ สมาชิกจะลงทุนก็ต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยนะครับผม อย่าเอาเงินทั้งหมดของเรามาลงทุนกับเว็บพวกนี้นะครับ ใช้แค่ 1% ของเงินทั้งหมดนะครับ หรือว่า 0.5% นะครับ แล้วแต่สมาชิกท่านไหนนะครับ จะรับได้แค่ไหนก็ลงทุนแค่นั้นนะครับ อย่าเอาเงินทั้งหมดนะครับ มาลงทุนกับในเว็บพวกนี้นะครับ โอเคครับ เว็บตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็การฝากเงินการถอนเงินก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเงินฝากครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการถอนนะครับ อีกข้อนึงนะครับ ตรงนี้สามารถลงทุนซ้ำได้นะครับสำหรับสายฟรีนะครับ สายฟรีนะครับ ขุดได้นะครับ ขุดได้เท่าไหร่ก็สามารถเอามากดนะครับ กดตรงนี้นะครับ ลงทุนซ้ำนะครับ เพื่ออัพกำลังขุดตรงนี้นะครับ ยิ่งกำลังขุดเราเยอะ เราก็จะขุดได้เยอะนะครับ แต่ต่อวันนะครับ ก็จะขุดเหรียญได้เยอะขึ้นนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดคอมเมนต์กดติดตามได้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ เว็บไซต์ใหม่ๆดีๆนะครับ ที่ผมจะมาฝากสมาชิกกันเรื่อยๆนะครับ หากมีเวลาว่างนะครับผม การลงทุนก็อย่างที่ผมบอกนะครับ มีความเสี่ยงนะครับ มีได้มีเสีย ใครที่รับความเสี่ยงได้ก็ลงทุนได้ครับ ใครที่ยังรับความเสี่ยงไม่ได้ก็กดฟรีไปนะครับ สมัครเล่นฟรีได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ